สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้อง ช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มหน้ามลก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินคือเก่าแล้วครับพี่น้อง เป็นเมนูง่ายๆครับพี่น้อง มื้อนี้เสนอเมนูไข่ตุ๋นทรงเครื่องครับพี่น้อง แซ่บๆหอมๆ เนื้อไข่นุ่มๆครับพี่น้อง มาเริ่มกันเลยครับผม ขั้นตอนแรกเรามาหั่นส่วนประกอบก่อนครับพี่น้อง ก็คือแครอทครับพี่น้อง ใส่แครอทลงไปนำครับ หั่นบางๆประมาณนี้แหละครับ เป็นลูกเต๋าน้อยๆครับพี่น้อง หลังจากหั่นแครอทเรียบร้อยแล้วครับ เราก็มาหั่นต้นหอมครับพี่น้อง ต้นหอมก็หั่นประมาณนี้แหละครับ เพิ่มความหอมให้ไข่เฮา แซ่บเป็นตาหน่ายครับพี่น้อง พี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้แถวนี้ก็มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไข่ตุ๋นนำกันแซ่บๆ เมนูง่ายๆครับ หลังจากหั่นต้นหอมเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็หั่นไส้กรอกครับพี่น้อง นี่ใส่ไส้กรอกนำครับ แซ่บอีกแล้วมื้อนี้ เฮ็ดง่ายกินง่ายครับพี่น้อง เฮ็ดเองแซ่บเอง <laughs> ว่าซั่นว่าพี่น้อง ตามสไตล์หนุ่มหน้ามลคือเก่าล่ะครับพี่น้อง กินหยังก็ได้ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มหน้ามลเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจกันยาวๆนะครับพี่น้อง หลังจากหั่นไส้กรอกเรียบร้อยแล้ว เราก็นำไข่ครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นไข่ไก่ครับพี่น้อง ไข่ไก่ประมาณสี่ฟองครับ ไข่ไก่ก็หากินง่ายครับพี่น้อง มีเบิดซุบ้านครับพี่น้อง ไข่ไก่ <laughs> กินง่ายอีหลี เฮ็ดหยังก็ได้หลากหลายครับพี่น้อง ไข่ไก่นี่ เมนูทอด เมนูต้ม โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็ตีไข่ครับพี่น้อง ใช้ตะกร้อครับผม ตีไข่ให้แตก <laughs> จัดไปยาวๆนำกันพี่น้องมื้อนี้ หลังจากเราตีไข่เรียบร้อยแล้ว เราก็เติมซีอิ๊วขาวลงไปครับพี่น้อง ใส่ ตามด้วยรสดีครับพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยพริกไทยครับพี่น้อง พริกไทย หอมขนาดพริกไทยพี่น้อง หอมจนจามพี่น้อง <laughs> หลังจากนั้นเราก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันครับ หลังจากส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่แครอทลงไปครับ ตามด้วยต้นหอมครับพี่น้อง พู้นล่ะ โอ้ย สีสันสวยงามพี่น้อง คนให้เข้ากันครับพี่น้อง คนไปคนมาคนมาคนไปครับพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็มาหยอดใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ครับพี่น้อง พู้นล่ะครับผม โอ้ย หิวข้าวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อยู่ใกล้แถวนี้มากินไข่ตุ๋นทรงเครื่องนำกันเด้อครับพี่น้อง แซ่บๆนำกัน ถือว่าเฮ็ดง่ายอีหลีครับเมนูนี้ ส่วนผสมบ่หลายอย่างครับ หยอดลงไปให้บ่ต้องล้นเด้อพี่น้องเด้อ ให้พอประมาณครับ เรียบร้อยพี่น้อง ต่อไปนำไข่ไปนึ่งครับพี่น้อง เปิดไฟปิดฝาครับ หลังจากรอไข่สุกเราก็ไปเฮ็ด รวนหมูโรยหน้าครับพี่น้อง นำหมูบด มารวนก่อนครับพี่น้อง ใส่ส่วนผสมเข้าไปครับ เติมน้ำลงไปครับพี่น้อง คนเลยครับ คั่วจนหมูสุกครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับหนุ่มหน้ามลเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจกันยาวๆครับพี่น้อง น้ำก็เดือดดีดีพี่น้อง พู้นล่ะ คนให้เข้ากัน หลังจากหมูเริ่มสุกแล้ว เราก็ใส่ส่วนผสมเข้าไปก็คือซีอิ๊วขาวครับพี่น้อง เติมซีอิ๊วขาวลงไป ตามด้วยน้ำตาลพี่น้อง ให้มีความหวานจักหน่อย ต่อไปสิเป็นรสดีพี่น้อง เติมรสดีลงไป แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันครับพี่น้อง หลังจากส่วนผสมเข้ากันดีแล้วครับผม เราก็สิไปเบิ่งไข่ที่เรานึ่งไว้ครับผม ว่ามันใกล้สุกหรือยังครับพี่น้อง เปิดฝาครับพี่น้อง นั่นแหละครับผม ไข่กำลังใกล้สุก เราก็โรยหน้าด้วยไส้กรอกที่เราหั่นไว้ครับพี่น้อง ไส้กรอก แครอท แล้วก็หมูครับพี่น้อง นี่แหละครับผม ใส่ไส้กรอกลงไป โอ้ย พี่น้องเอ้ย เปิดมาก็หอมเลยเด้พี่น้อง ถือว่าเมนูใช้ได้เลยมื้อนี้ครับ ปกติก็บ่ค่อยได้เฮ็ดกินดอกครับ ไข่ตุ๋นส่วนมากก็สิต้มครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็อยากเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะพี่น้อง ไข่ตุ๋นทรงเครื่อง หน้าไส้กรอก หมู แซ่บแน่นอนครับพี่น้อง ใส่แครอทลงไปครับพี่น้อง สีสันสวยงามน่ารับประทานอีหลีครับพี่น้อง พู้นล่ะ โอ้ย เป็นตาอยากเด้ <laughs> พี่น้องเอ้ย กลิ่นก็หอมหอมพี่น้อง ใส่หอมลงไปครับ โอ้ย คักขนาด หนุ่มหน้ามลจัดให้อีกแล้วครับมื้อนี้ ไข่ทรงเครื่อง แซ่บเป็นตาหน่ายครับพี่น้อง <laughs> ว่าซั่นว่าพี่น้อง จัดไปยาวๆนำกัน พู้นล่ะ หมูก็ใส่หลายๆพี่น้อง หลังจากนั้นเราปิดฝาครับพี่น้อง หลังจากนึ่งไปสักพักหนึ่งแล้ว เราเอามาเปิดฝาเบิ่งครับว่ามันสุกหรือยังครับพี่น้อง พู้นล่ะครับผม โอ้ย พี่น้องเอ้ย ฟูเป็นตาหน่ายพี่น้อง พู้นล่ะ หอมห่วยๆเลยพี่น้อง เปิดออกมาพู้นล่ะครับผม สีสันสวยงาม น่ากิน น่ารับประทานอีหลีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กันยาวๆครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับผม สวัสดีครับ